Nintendo Switch และ Nintendo Switch Lite คอนโซลเครื่องไหนที่เหมาะกับคุณ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Erydiary ค่ะ วันนี้นะคะก็ตามปกคลิปเลยก็คือจะมาพูดถึงเจ้า 2 ตัวนี้นะ ก็คือเกม Nintendo Switch นะคะ ทั้ง 2 รุ่นเลย อันนี้เป็นแบบ Nintendo Switch กล่องแดง แล้วก็เป็นรุ่น Lite นะคะทุกคนซึ่ง ส่วนตัวนี้ก็คือมีทั้ง 2 เครื่องเลยนะคะ เราจะมาบอกความแตกต่างกันระหว่าง 2 เครื่องนี้นะคะ หลายๆ คนอาจจะรู้ว่าเจ้าเกม 2 ตัวนี้เนี่ยเขาใช้แผ่นเกมตัวเดียวกันนะคะ แผ่นที่สามารถเล่นได้ในเครื่องนี้นะคะ ก็คือเล่นได้ในเครื่องนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คือ เลือกสักอย่าง <laughs> ตอนที่โควิดระบาดรอบแรกอะตอนนั้นเนี่ยคือหลายๆ คนจะต้องอยู่บ้านใช่ไหม แล้วก็แบบพยายามหา hobby ใหม่ๆนะ ซึ่งเราเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ปกติเนี่ยไม่ใช่คนเล่นเกมเลยเล่นก็คือเล่นในโทรศัพท์เล่นในคอมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเครื่องเกมเนี่ยคือเคยเห็นมานานแล้วแต่ว่าไม่ได้คิดสนใจว่าจะซื้อมาเล่นหรืออะไรนะคะ จนถึงช่วงที่มีโควิดเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเกม Nintendo เนี่ยเป็นอะไรที่หลายๆ คนตามหากันมากๆนะ โดยเฉพาะเจ้าตัวนี้นะคะ คือจะมี 2 รุ่นนะ เป็นรุ่นกล่องขาวกับกล่องแดง ซึ่งกล่องแดงเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ใหม่กว่า ข้างในเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าแตกต่างกันตรงแบตนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะแบตค่อนข้างอึดมากนะทุกคน ตอนนั้นหลาย ๆ อย่างที่เป็น hobby เนี่ยก็จะมีความแบบราคาสูงขึ้นมากๆนะ โดยเฉพาะ Nintendo เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่สูงทั้งเครื่องเกมแล้วก็แผ่นเกมเลยสูงไม่พอหายากมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะหลาย ๆ คนอาจจะรู้จักกับเครื่องที่มันเป็นรุ่น Limited ของ Animal Crossing นะ อันนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่แพงมาก มีคนที่เคยซื้อมาในราคา 26,000 ทั้งๆที่ ราคาจริงเนี่ยที่อยู่ในกล่องมันประมาณหมื่นกว่าบาท คือหลาย ๆ คนเนี่ยเขาก็เล่นใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นช่วงปิดเทอมด้วยมันว่างมันไม่มีอะไรทำปกติเนี่ยงานอดิเรกของเราคือจะต้องแบบออกไปถ่ายรูปอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ว่าพอมีโควิดเนี่ยไปถ่ายรูปออกไปข้างนอกก็คือลำบากนะคะ ก็เลยไม่ออกไปนะก็เลยพยายามจะหางานอดิเรกใหม่นะคะ จนตอนนั้นเนี่ยเราจำได้ว่าเราไปที่ห้างห้างหนึ่งน่าจะเป็นเซียร์รังสิตนะไปได้เจ้าตัวนี้มานะคะ โชคดีมากเพราะว่าตอนนั้นนะคือเครื่องเกมอะแพงหมดเลยนะคะ แม้แต่ไอ้รุ่น Lite ที่มันเป็นรุ่นที่แบบ ราคาจับต้องได้ก็คือแพง แต่ว่าอันนี้เนี่ยโชคดีที่ได้มาในราคาที่มันเหมือนราคาปกติที่เขาไม่ได้อัพราคาทุกคน เราก็เลยแบบซื้อเครื่องนี้มานะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นสีชมพู เราเป็นคนชอบสีชมพูมากๆนะ เมื่อประมาณไม่กี่อาทิตย์ก่อนนะคะ เราก็เลยตัดสินใจซื้อเจ้าเครื่องนี้นะ แต่ถ้าคนที่จำเป็นจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเราก็เลยจะมาบอกประสบการณ์ที่เราใช้เจ้าเครื่อง 2 ตัวนี้มานะคะ ว่ามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มด้วยที่เครื่องนี้ก่อนนะคะ ซึ่งเราเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตอยู่กับมันมานานเหมือนกันนะ ก็อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือสี เป็นคนชอบสีชมพูมากแล้วสีชมพูที่อยู่ในเครื่องนี้นะคะ เป็น coral pink นะ แล้วมันเป็นสีชมพูที่สวยมาก สีแบบมันเป็นชมพูที่ไม่ใช่ชมพูจ๋าชมพูบานเย็น แต่ว่ามันจะมีความ coral coral เป็นแบบ ตุ่นๆนิดนึงนะ แล้วก็ texture ของการจับเนี่ยมันแบบจับถือดีมากเป็นเนื้อด้านนะคะทุกคน มันไม่ได้ดูก๊องแก๊งเลย แต่มันก็ไม่ได้ถือว่าพรีเมียมขนาดนั้น ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นนี้นะ อันนี้คือดูพรีเมียมมากจริงๆ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าเกิดว่าเราใช้อะเราก็จะ feel เหมือนแบบใส่กระเป๋าไปเลยไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมาก คือมันดูแข็งแรงมากจริงๆอะซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับตัวนี้เนี่ยมันดูพรีเมียมมากนะแล้วมันก็ดูแข็งแรงมากๆ แต่ว่าถ้าเอามาจับกับตัวนี้อะเรารู้สึกว่าถ้าให้พกคือพกตัวนี้ดีกว่า อันนี้เนี่ยมันสามารถถอดจอยคอนได้นะคะ คือถอดอย่างนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นที่วางนะคะ ซึ่งทุกคนดูดิมันแบบค่อนข้างที่จะบางมากนะ แต่ถามว่าวางได้ไหมก็วางได้นะ คือมันเป็นสิ่งที่แบบ เหมือนประกอบประกอบประกอบกันนะ เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าพกจริงๆอะตัวเนี้ยคือมันดูเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วก็ถ้าพกจริง ๆก็ น่าพกกว่า ข้อต่อไปนะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราพบเจอมาเองนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะใส่จุกนะคะ เป็นเหมือนจุกตัวเนี้ย มันจำเป็นต้องใส่นะในความรู้สึกเรา เพราะว่ามันเป็นสีขาวแล้วเวลาเราเนี่ยเล่นนะคะ บางทีมือเราก็อาจจะไปเลอะอะไรมาแล้วพอมาเล่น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 อย่างเงี้ย คือมันจะติดรอยอะไรได้ง่ายมากๆ เพราะว่ามันเป็นสีขาวนะ ก็เลยจำเป็นจะต้องซื้อจุกแบบเนี้ยมาใส่ค่ะทุกคน แต่ปัญหาก็คือเราเนี่ยใส่จุกแบบนี้นะคะ เล่นมาประมาณหลายเดือนเหมือนกัน แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบทำไมมันเล่นยากจังเลย มันแบบไม่ค่อยเดินเดินยากเหมือนเราเล่น Animal Crossing ใช่ปะเราต้องดันแบบดันสุดอย่างเงี้ย หรือว่าเล่นโดเรมอนอย่างเงี้ย เราก็ดันดันสุดเลยกว่ามันจะเดินหรือมันจะวิ่งนะคะ ซึ่งตอนแรกอะเราก็คิดว่าเอ้ยมันเป็นปัญหาที่ตัวเครื่องหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่เราทำให้เราตัดสินใจซื้ออันนี้นะ แต่ว่าพอเราแบบว่าเล่นเล่นไป คือตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดจะเอาออกไง จนเราซื้อเครื่องใหม่มาใช่ป่ะ เราก็เลยแบบลองถอดไอ้ตัวเนี้ยมาใส่เครื่องใหม่ดู แล้วเราก็เล่นเล่นเครื่องใหม่ไม่ได้สนใจจนวันหนึ่งปรากฏว่าพอมาลองเล่นอะคือมันไม่เป็นไรเลยเว้ย มันเป็นแบบเดินดีมากๆ ปกติเดินลื่นเลย แสดงว่าที่มันเดินไม่ดีนะคะ เป็นเพราะไอ้จุกนี้อะทุกคน ถ้าเกิดว่าคนที่เล่นรุ่น Lite แล้วใส่จุกเนี่ยแล้วมันเดินไม่ดีอะลองเอาออกดูนะ เพราะว่า ของเราอะเป็นจริงๆ พอเอาออกปุ๊บอะคือมันเดินลื่นแบบ แล้วก็ถ้ามาเปรียบเทียบกับไอ้ตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นสีดำเนาะทุกคน นั่นแหละมันไม่จำเป็นจะต้องใส่ แต่ถ้าใส่ก็คือเพื่อการตกแต่งเท่านั้น แล้วพอใส่ไปมันก็ไม่ได้ทำให้ มันเดินช้าลงหรืออะไรเหมือนไอตัวรุ่น Lite เลยนะ คือมันเดินได้ปกติเลย ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรก็คือเดินได้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าไอเนี้ยคือไม่ใส่ก็ดำแต่ถ้าใส่ก็เดินไม่ดีงง ข้อต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องของหน้าจอ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะคะทุกคนว่าหน้าจอเนี่ยมันมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเล่นจริงๆเนี่ยถามว่าแตกต่างไหม คือมันรู้สึกได้เลยว่าอันเนี้ยคือใหญ่กว่ามากเต็มตากว่า แล้วก็อันเนี้ยคือเล็กกว่า แต่ถ้าถามเราในช่วงอายุ 20 เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นกับการเล่นเครื่องเล็กนะ คือทุกอย่างอะเรายังสามารถมองเห็นได้ดีอยู่เนี่ยเครื่องเล็กจะมีหน้าจออยู่ที่ 5.5 นิ้วนะคะ ส่วนตัวใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ 6.2 รุ่น Lite จะเท่ากับรุ่นตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ถอดจอยคอนออกข้างหนึ่งเนี่ยเห็นไหม มันก็จะเท่ากันพอดีนะ ต่อไปค่ะมาเป็นเรื่องของราคานะ เอาจริงๆเรื่องราคาเนี่ยเราไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรมาก เพราะว่าหลายๆที่เนี่ยเขาขายราคาไม่เท่ากันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าถามจากสิ่งที่เราซื้อมาเนี่ยก็คือตัวนี้เนี่ยซื้อมาในราคาประมาณ10,000นะคะ ใช่10,000แล้วก็ไอตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาท ตัวนี้เราก็เห็นว่ามันก็มีหลายๆร้านที่เขาขายราคาแพงมากกว่านั้น หรือว่าถูกกว่านั้นก็มีนะ 7,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยมือหนึ่ง แต่ว่าที่ชัวร์ๆเลยอ่ะก็คือยังไงมันก็ต้องถูกกว่ารุ่นใหญ่อยู่แล้ว ยิ่งเฉพาะมือสองนะ 5,000 4,000 กว่าบาทก็มีสภาพยังดีอยู่ด้วยนะคะ ก็ลองไปหาดูนะ รุ่น Lite เนี่ยเป็นรุ่นที่มีสีให้เลือกเยอะมากนะ มีสีเหลือง สีฟ้า สีดำ สีชมพู แค่นี้ป่าวะ รุ่น limited โปเกมอนอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปค่ะทุกคนจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้ว่า Nintendo Switch เนี่ยมีอยู่ 3 รุ่นด้วยกันนะคะ ก็คือรุ่นกล่องขาว Nintendo Switch Lite แล้วก็รุ่นกล่องแดง ความแตกต่างก็คือรุ่นกล่องขาวเนี่ยจะเป็นรุ่นที่แบบ แบตมันไม่อึดเลย คือเราเล่นอะแป๊บเดียวมันแป๊บเดียวก็คือต้องชาร์จอะแต่ถ้าเกิดว่านับจากรุ่น Lite ขึ้นไปก็คือรุ่น Lite กับรุ่นกล่องแดงอะแบตมันจะค่อนข้างอึดนะ แล้วเรารู้สึกว่ามันอึดใน ปริมาณที่พอๆกันเล่นได้เท่าๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องแบตเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นกล่องแดงก็คือเหมือนกันเลยนะ ต่อไปค่ะจะเป็นเรื่องของการพกพานะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าทั้งสองตัวเนี่ยมันมีขนาดที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากนะ เรื่องการพกพาก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยซื้อเกมนี้มาเพื่อจะเอาไปเล่นข้างนอกหรือเอาไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะ อ๋อลืมบอกเลยถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยคือตัวเนี้ยเล่นไม่ได้นะ เล่นได้แค่ตัวนี้อย่างเดียวก็คือแบบถอดจอยแล้วก็แบ่งกันเล่นกับเพื่อนนะ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเกมมาเพื่อแบบ เล่นกับเพื่อนก็คือจะต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะคะ อันนี้คือเราไม่แน่ใจว่าหลายๆคนเนี่ยจะพกกระเป๋าแบบไหนกันนะ แต่ว่าเราจะลองเอากระเป๋า2ใบของเราที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมาให้ดูนะคะ ก็คือใบแรกเป็นใบนี้นะ ใบนี้ก็คือจะใช้ทุกวันนะคะ เหมือนออกไปห้างออกไปอะไรอย่างนี้ก็คือจะใช้ใบนี้ตลอด ซึ่งใบนี้เนี่ยมันสามารถใส่เจ้าตัวนี้ได้นะคะนี่ ใส่เข้าไปแบบนี้เลย อย่างนี้ แต่ว่ามันใส่เครื่องนี้ไม่ได้นะคะ คือมันจะใหญ่ไป เนี่ยเห็นปะ มันจะแบบใหญ่ไปนิดนึงอะโดยเฉพาะแบบถ้าเกิดเราใส่กับกระเป๋ามันอะก็คือยัดไม่ได้เลยนะทุกคน มันก็เป็นข้อหนึ่งเหมือนกันที่เรายังไม่ตัดสินใจขายไอ้ตัวเนี้ย ทั้งๆที่แบบเราซื้อตัวใหม่มาแล้ว เพราะว่าบางทีเราก็มีความรู้สึกว่าอยากออกไปเล่นข้างนอกบ้างนะ ก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนั้นก็คือจะพกตัวนี้ไปนะคะแล้วก็มีกระเป๋าอีกใบหนึ่งซึ่งเป็นกระเป๋าใบที่ใหญ่กว่านะ อันนี้เป็นกระเป๋าที่เวลาเราออกไปข้างนอกเหมือนไปทำงานไปเรียนอะไรอย่างนี้ก็จะใช้กระเป๋าใบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยมันจะใส่ iPad ได้ด้วย ซึ่งอันเนี้ยใส่ได้อยู่แล้วใส่ได้แน่ๆนะ นี่เห็นไหม ใส่ได้นะ ใส่อันนี้ก็ได้ คือมันใส่ได้อยู่แล้วอะถ้าเกิดว่าคนพกกระเป๋าใหญ่มันก็ใส่ได้แหละ แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันวัสดุต่างๆอะคือมันเป็นคนละชิ้นกัน ถ้าให้พกจริงๆอะคือตัวเนี้ยเหมาะกับการพกกว่าแน่ๆนะคะ แล้วสำหรับการตกแต่งนะคะ คือเป็นสายตกแต่งอะเนาะ มันก็จะพลาดไม่ได้ เราเนี่ยเป็นคนชอบสีชมพูมากนะคะ ซึ่งอีตัวเนี้ยเนี่ยมันไม่ใช่สีชมพูนะ เราก็เลยไปซื้อเคสมาใส่นะคะ เป็นแบบเคสแบบสีชมพูแบบนี้นะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดู นี่ค่ะทุกคนใส่เคสแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็คือเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ไอตัวนี้เนี่ยก็เป็นสีชมพูเหมือนกันนะคะสำหรับแบบ Pink Lover แบบเรานะ การ custom หรือการตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันเป็นเฉพาะคนมากกว่าบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ชอบการตกแต่งขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้จะต้องมีการตกแต่ง ก็อย่างเช่นไอตัวนี้นะคะ เราก็ซื้อเคสใส่มานะ แล้วก็ ติดสติกเกอร์ลงไปแบบนี้นะคะค่ะนี่นะคะก็เป็นคลิปทั้งหมดของวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนที่เข้ามาดูเนี่ยจะตัดสินใจได้ว่าจะซื้อเป็นรุ่นเล็กหรือว่ารุ่นใหญ่ดีนะคะ วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะทำอะไรอีกสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย